สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเทคนิคการดูพระมาแนะนำนะผมโดยพระที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือเหรียญพระเจ้าห้าพระองค์นะผมเหรียญต้นไม้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะผมจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับเหรียญรุ่นนี้นะผมจะเรียกติดปากกันว่าเหรียญต้นไม้หนังสือตรงนะผมโดยลักษณะนะครับคำว่าหนังสือตรงคือดูฟอนต์ตรงนี้นะผม อ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะฟอนต์ตัวตรงๆนะผมโดยพระรุ่นนี้นะครับจะมีรุ่นสองคือหนังสือเอียงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ชมนะครับผมจะแตกต่างกันนะครับโดยพระรุ่นนี้นะผมจะจัดสร้างก่อนเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกจะจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับผม แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะผมเพียง สามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับโดยพระรุ่นนี้นะผมมีการทำเก๊ลอกเลียนแบบหลายงานหลายฝีมือนะผมเทคนิคการดูจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันในคลิปได้เลยครับโดยอย่างแรกนะผมเมื่อเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับให้เราสังเกตเลยนะผมลักษณะเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะต้นไม้นะผมแล้วก็จะมีเทวดาทั้งหมดห้าพระองค์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะผม และนะครับตรงนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับผมพัทลุงนะครับ อ่ะครับผมอย่างแรกนะครับดูรายละเอียดเลยครับผมนี่ขอบเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ขอบเหรียญจะหนาและตั้งสันนะครับเห็นไหมครับผมนี่ลักษณะจะคล้ายๆกับเอาหนังยางมาวางบนโต๊ะเลยนะครับเห็นไหมตั้งสันสูงคมชัดนะครับต่อมานะผมนี่ต่อไปนะครับจะละเอียดแล้วนะครับลงกล้องนะผมบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับผมนี่เห็นไหมครับจะมีลักษณะคล้ายๆเสาอากาศนะครับขึ้นไปแล้วก็จะมีเส้นวิ่งตัดนะผมสองเส้นนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่นะผมตรงนี้นะครับหากพระสวยๆจะเห็นได้ชัดเลยนะครับบริเวณนี้ตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่ควรจะมีนะผมและดูนะครับเส้นเสี้ยนคมชัดเลยนะครับนี่พระรุ่นนี้เห็นไหมครับ เส้นกระแสเห็นไหมนี่เห็นไหมครับผม เส้นกระแสคมชัดเลยนะครับอ่าและดูนะผมนี่ความคมชัดบริเวณเทวดาและต้นไม้นะผมเห็นไหมครับ คมมากนะครับเห็นไหมใบไม้โอ้โหมาเป็นใบๆเลยนะครับหน้าเทวดาคมชัดมากนะครับของเก๊จะบวมๆนะผมของแท้จะคมแบบนี้นะครับ อ่ะต่อมาครับผมนี่ดูบริเวณตรงนี้นะครับเห็นรากตรงนี้ไหมผมรากอากาศตรงนี้นะครับหากของเก๊ตัวแรกนะครับผมจะมีหลุมลงไปนะครับของแท้จะเป็นเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้ไหมผมจะมีคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับอ่าความคมชัดฟอนต์เห็นไหมครับ นี่ คมชัดเลยนะครับแบบนี้เลยนะ อ่านี่นะผมของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับผิวเหรียญนะครับผมก็จะมีความเรียบตึงมีขรุขระบ้างเล็กน้อยนะครับผมนี่มีขรุขระบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเรียบตึงนะครับและเส้นเสี้ยนสำคัญนะผมจดจำให้ดีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม พี่ด้านหลังนะผมก็จะเป็นยันที่เป็น signature ของหลวงพ่อหมุนอยู่แล้วนะครับอ่ะเมื่อเราส่องลงไปครับนี่ ความคมชัดของตัวยันนะครับ ประมาณนี้นี่ครับผมพระรุ่นนี้นะครับเส้นเสี้ยนจัดมากนะครับผมดูในตัวยันนะครับเห็นไหมครับ จำพวกเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนะผมอ่าเห็นไหมนี่มีเส้นแตกออกมาจากตัวยันนะผมมาเชื่อมกันแบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะผมและพระรุ่นนี้นะครับนี่ signature หนึ่งอย่างของพระรุ่นนี้นะครับสังเกตได้ดีนะผมเห็นไหมครับ จะมีลักษณะคล้ายๆตรงผิวนะผมด้านหลังนะจะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คล้ายๆจะพรุนแต่ไม่ใช่นะคล้ายๆจะเป็นพระพรุนแต่ไม่ใช่นะผมพระรุ่นนี้ signature เลยด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่นะผมเจอมาร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกๆเนี่ย เป็นหมดเลยนะครับอ่าแต่พระผิวเดิมนะอ่าพระผิวเดิมนะครับพระผิวเดิมนะจะเป็นแบบนี้หมดเลย อ่า นี่นะผมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยนะครับเหรียญนี้แต่ก็เป็นเหมือนกันนะครับพระสวยขนาดไหนผมก็ยังเห็นนะผม เป็นจำพวกรอยพรุนๆเป็นจำพวกแบบว่า เป็นเอ่อเขาเรียกไงอ่ะเป็นความยับยับของผิวนะผมนี่เห็นไหมแบบนี้นะครับ อ่าและนะผมดูนะครับหูเหรียญนะผมรอยเจาะนะครับนี่ปลิ้นตั้งเป็นธรรมชาตินะผมได้ดูนะครับ อ่าหากเหรียญที่ดูง่ายๆแบบนี้นะผมเห็นไหมครับด้านขวามือเนี่ยบ่าเหรียญนะผมก็จะมีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นครีบขึ้นมานะผมแบบนี้นะครับนะเป็นครีบเป็นครีบปลิ้นขึ้นมานะครับแบบนี้และดูขอบเหรียญครับผมคมชัดนะครับ ขอบเหรียญก็จะหนาเหมือนกันนะครับนี่พระรุ่นนี้ขอบเหรียญจะหนานะครับเห็นไหม นี่ความคมชัดเห็นไหมรายละเอียดต่างๆพระปั๊มนะผม basic อยู่แล้วนะครับรูเจาะปลิ้นๆแบบนี้นะผม อ่าประมาณนี้นะแล้วก็ครับผมพระรุ่นนี้นะครับ signature เลยนี่ตัวตัดครับผมจุดจ่ายตังค์เลยที่ทุกท่านคุ้นชินนะครับผมดูบริเวณตรงนี้ครับพลิกหน้าเหรียญนะครับประมาณสองนาฬิกาครึ่งถึงสามนาฬิกานะครับบริเวณตรงนี้นะ นี่ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับผม จะมีลักษณะเป็นรอยบั้งนะครับเห็นไหมประมาณสามถึงสี่บั้งนะครับประมาณสามถึงสี่บั้งนะ มีบั้งแบบนี้เนี่ยความคมชัดมีบั้งนะครับผมจ่ายตังค์เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนี่บั้งแบบนี้เนี่ยแท้เลยนะครับ มีบั้งเนี่ยแท้เลยนะครับผมอ่าเห็นไหมครับนี่ บั้งตรงนี้นะประมาณสองนาฬิกาครึ่งถึงสามนาฬิกานะครับมีบั้งจ่ายตังค์เลยนะครับผม นี่พระรุ่นนี้นะผมมีการจัดสร้างเนื้อเดียวนะครับคือเนื้อทองแดงผิวไฟนะผมหรือบางเหรียญอาจจะคล้ายๆกระไหลนาคก็ได้นะครับโดยราคาที่หาของพระรุ่นนี้นะผมหากอยู่ในสภาพสวยๆนะครับผมยืนรับเช่านะผมสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหากท่านใดมีก็สามารถส่งภาพมาชมมันได้นะผมเทคนิคการดูก็ประมาณนี้นะครับอ่าลองหยิบเหรียญของท่านที่มีขึ้นมาดูว่าผมว่าใช่หรือเปล่านะครับหากใช่และต้องการปล่อยก็สามารถส่งภาพมาชมมันได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที เอส ดี เอ็ม เอ็น มีแอดนำหน้าด้วยนะผมส่วนคลิปหน้าอยากให้ผมนำคลิปของหลวงพ่ออะไรจังหวัดไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ